เอายิงเลย โอ้ย ไม่เข้าครับผม เชียร์สีฟ้าแล้วครับผม อ้าวสีฟ้าเจ็บ โอ้ย เอาเลยเอาเลย เอาสีฟ้ายิงเลย
ฝั่งสีฟ้าได้บอลโยนไปแล้วโอ้สกัดได้สีแดงสีแดงสกัดไม่ทันนะครับเหลือแล้ว โอ้สีได้ สีแดงเปิดบอลเข้าไปแล้วโอ้สกัดได้โอ้โหออกอีกแล้ว นะครับ
ยิงโอ้จังหวะยิงไม่ได้ครับผมยิงโอ้โหไม่ได้ครับผม
มันของแท้ เข้าไปแล้วสีแดงหลุดเข้าไปแล้ว
โอ้ยออกครับ
ยิงไปดาวอังคาร นะครับสีแดง
เอาแล้วครับยิงได้จังหวะยิงไหมไม่ได้ครับผม
โอ้โหสีฟ้าได้บอลอีกแล้ว
เอามีโอกาสอีกแล้ว
โอ้โหสีแดงสกัดออกนะครับ ดูคนเจ็บเลยครับ สีฟ้าได้เปิดข้างนะครับสีแดงจะกันอยู่หรือไม่ อาจจะ เฮ้ย นะครับสีฟ้าตอนนี้ครองบอลอยู่หน้าโก
เอา
สีฟ้า สีฟ้าได้บอลสีฟ้าได้
เอาแล้วมีโอกาสอีกแล้วครับ โอ้ยบอได้ครับผมบอได้
ทำดีจริงๆเลยนะครับ สีฟ้าได้เปิดข้างนะครับ ข้างด้วยนะครับสีแดง เอาไว้โอ้
เอามีโอกาส เอา โอ ออกครับผม
สีแดงฝั่งได้บอลเอายังไงครับเล่นหน้าโกแล้วจะได้ลูกหรือไม่จะได้ลูก
ไปไปไปเลย ไปเลย ไป
ส่งข้างหน้าส่งข้างหน้าสีฟ้าครับโอ้โหเป็นที่น่าเสียดายจริงๆนะครับสีแดง ได้บอลส่งไปแล้ว
เอา
ไปส่งตรงกลางมีหน้ามีหน้ามีหน้าเติมกลางโอ้โหเสียดายจริงๆเลย
ไปมีโอกาสแล้วสิฟ้า
สีฟ้าก็ไม่ยอมสีฟ้าก็ไม่ยอมออกนะครับโอเค ได้บอล มีหน้า โอ้โหฝั่งสีแดงได้บอลนะครับ ฝั่งสีแดง
ไปแล้วไป
สีฟ้าได้แล้วทำยังไงสีฟ้าทำยังไงสีฟ้าส่งสีฟ้าส่งโอ้โหฟาวล์นะครับแฮนด์บอล
ไปเลย ไป แฮนด์บอลแฮนด์บอลครับผม
เป็นทางฝั่งสีแดงนะครับที่เสียลูกโอ้โหเสียดายจริงๆเลย ฝั่งสีฟ้าก็ส่งไปยังเตะทุ่มนะครับ เรามาดูกัน สีแดงสู้ๆสีแดงสู้ๆนะครับ สีแดงฮะ ยาดมตาแดงด้วยเหรอ เอาละสีฟ้าเปิดสีฟ้ายิง
ยิงไม่เอาเข่าครับผม
เป็นทางฝั่งสีแดงสกัดได้นะครับสุดยอดจริงๆเบอร์14สุดยอด เอา ข้างครับตอนนี้เป็นทางฝั่งสีแดงเปิดไม่รู้ว่าจะส่งให้เพื่อนได้หรือเปล่า เอาละครับสีแดงโอ้เสียลูกให้สีฟ้าไปแล้วครับสีแดงเสียลูกให้สีฟ้าโอ้สีแดงสกัดอยู่สีแดงสกัดอยู่
เฮ้ยเข้าไปแล้วครับผมสีฟ้าเข้าไปแล้วผมโถถ่ายไม่ทันครับ หมดอาหารมาดูกองเชียร์อยู่ครับเข้าไปแล้ว
ได้เป็น สู้ได้
ไปแล้ว เอาไป โอ้ไม่มีใครต่อให้
ตอนนี้นะครับสีฟ้าต้องฝ่ายที่ ศูนย์นะครับ ไม่รู้เบอร์ไหนนะครับ เอาแล้วสีแดงหลุดสีแดงหลุดเดี่ยวโอ้โหเป็นที่น่าเสียดายนะครับ ฝั่งสีฟ้าได้บอล ใครไม่รู้ใครไม่รู้เตะบอลให้เพื่อนเออมองกลับกันแล้วต้องอย่าง
เอามีโอกาสอีกแล้ว
สีฟ้าสีฟ้าโอ้โห สีแดงเสียบอล ระวังนะสีแดงสีแดงระวัง เอาละครับ สีฟ้าตอนนี้ โอเค สีแดงได้บอล
โอ้ เดาะสวยครับผมแต่ไม่เข้าครับผม มีลูกเดาะหลังด้วย
เสียดายจริงๆเลย
ยิง โอ้ยติด เอาแล้วเร็วยิงเข้าไปอีกแล้ว2-0แล้วครับผมสีฟ้า2-0แล้ว
สีแดงเราชนะใจกองเชียร์พอ เป็นไรไม่เป็นไร สีแดงเป็นทางฝั่งได้บอลนะครับยิงโอ้
โอ้
ไม่เป็นไรครับ
สุดยอดครับ
เบรกกันไปก่อนนะครับ
นี่ครับคนเตะครับผม สุดยอดสุดยอด <laughs> หมดครึ่งแรกครับผม เราพักครึ่งแรกก่อนนะครับ มาชมครึ่งหลังกันต่อครับผมระหว่างสีฟ้ากับสีแดง สีฟ้าไปอยู่ฝั่งนู้นสีแดงอยู่ฝั่งนี้นะครับ
เริ่มการแข่งขันในครึ่งหลังนะครับ ระหว่างสีแดงกับสีฟ้า
เริ่มเกมครับ สีแดงมีโอกาสได้ยิงแต่ไม่เข้านะครับ มาแล้วครับสีฟ้ามาแล้วมาแล้ว ลูกที่3จะเกิดขึ้นไหมไม่ออกไม่ครับ
ได้บอล กองหน้าหรือไม่ไม่ทราบนะครับเรามาดูกัน ยังไงสีแดงสีแดงส่งสีฟ้าครับ
เอาสีฟ้ามีโอกาสอีกลูกที่3ไหม
อย่ามายืนใกล้กันสีแดงอย่ามายืนใกล้กันระวังโอเค
มาแล้วมาแล้วเอาเร็ว
เอาแล้วครับสีฟ้าสีฟ้าจะทำประตู
เอาเร็ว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  เร็วเร็วยิงเลย ยิงโอ้ย เสียโอกาสไปนิดเดียว
สีแดงได้บอลสีแดงเลี้ยวเข้ามาแล้วสีแดงวิ่งมาคนเดียวโอ้โห เป็นที่น่าเสียดายจริงๆเลยครับสีฟ้าดูดีแล้ว เบาๆนะครับเข้ากันเบาๆเข้ากันเบาๆด้วยนะครับ
มามีโอกาสอีกรอบแล้วครับ
ได้เปรียบ
โอ้ย
โอ้โหออก เอาละครับสีแดง ได้จริงๆ สีฟ้าได้บอล
เอาเลยอะไรยิงโอ้ยิงโอ้ยเสียดายครับผม แต่เตะมุมครับสีฟ้า ส่งเข้ามาครับ เอายิงเฮ้ยสูงไปสูงไปครับ
สีแดงโชคดีไป เอาละครับฝั่งสีแดงได้บอล ส่ง ต่อหรือไม่ ส่งต่อกองหน้าว่างยังไงลีน่าจังลีน่าจังลีน่าจังต้องยิงแล้วลีน่าจังต้องยิง
เอา โอ้ยสีแดงยิงเข้าไปแล้วครับโดยฝีมือของลีน่าจัง ตีไข่แตกนะตามมา 1-2 ครับผม
โอเคนะครับ โอ้สีแดงเก่งจริงๆ
ทำไมสีแดงมันเก่งอย่างนี้
ครับฝั่งสีฟ้าเปิดบอล เป็นทางฝั่งสีฟ้ากำลังใช้เทคนิครับประตูรับได้นะครับโอ้โหฝั่งสีแดง
เอาแล้ว
สีแดงได้บอลสีแดงได้บอลแล้วสีแดงส่งมาแล้วส่งมาแล้วโอ้โหสวยมากสวยจริงสวยจริงสวยจริงโอ้โหเป็นที่น่าเสียดายนะครับออกข้าง เอาละครับสีฟ้า สีฟ้าเปิด
เอาเลย
โอ้โหประตูสีแดงเหนียวจริงๆสีแดงส่งหรือเปล่าส่งแล้วส่งแล้วยิง
เอ้ยปัดออกได้ครับผมสุดยอดครับ โอ้เสียวครับบาดเสียวครับเมื่อกี้นี้
ครับ
มาแล้วครับสีฟ้า เอาแล้วมีโอกาสได้ยิงแล้วครับ ยิงไม่เข้าครับผมโอ้พลาดไปนิดเดียวครับผมพี่นาของเรา
ขอบคุณจริงๆเลยครับขอบคุณ เอาละครับสีแดง สีแดงลุกบอลเข้ามาแล้วสีแดงจริง
โอ้ยสีแดงมีโอกาสได้ยิงก็ไม่เข้าเหมือนกันครับ
ลีน่าทำดีครับลีน่าทำดี โอเคครับฝั่งสีฟ้าได้บอลส่งขึ้นหน้าไปแล้ว
เอา
สีฟ้ารับบอลได้ไหมโอ้โหสีแดงได้เปิดข้ามแล้วครับ เอาละครับฝั่งสีแดงจะทำยังไงจะตามทันหรือเปล่า เอาละครับเป็นทางฝั่งสีแดงสกัดบอลได้ลีน่าจับ
โอ้
เป็นทางฝั่งสีฟ้าได้บอล เปลี่ยนตัวครับขออนุญาตเปลี่ยนตัวครับ มาแล้วครับเริ่มเตะบอลแล้วนะครับ
โอ้ข้ามคานครับผม เอาลงบ่ลงอ่ะ นี่ดิสองคนน่ะ เอาแล้วครับมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งสีฟ้าครับผม
เอาละครับฝั่งสีฟ้าบุกขึ้นไปอีกแล้ว
โอ้
จะหรือไม่ไม่ได้ครับสีแดงสกัดได้สีแดงส่งเลือกส่งอย่ามาปะทะกันเอา
ย
สีแดงเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยังดีครับผมกันไม่ได้ครับผม
ที่น่าเสียดาย สีฟ้าได้ไหม
เอาละครับสีฟ้ามีโอกาสโอ้ยออกครับผม
ขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณด้วยครับที่เลือกยิง เอาได้บอล หลุดนะครับหลุด
เอาละครับโอ้ยติดครับผม
โดนสีแดงสกัดไปได้ครับ สีฟ้าได้เตะข้ามนะครับสีฟ้าตอนนี้สีแดงรับบอลได้แล้ว สีแดงเลือกส่งหรือเปล่า
เอามีโอกาสแล้วครับ ยิงโอ้ย
โอเคนะครับแฮนนะครับแฮนบอล เป็น บอล โอ้เป็นที่น่าเสียดายจริง
อ้าว ได้จุดโทษ
เอาละครับลูกนี้
สีฟ้าได้จุดโทษครับ
จะยิงเข้าเลยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
สีแดงเหรอ สีฟ้าได้ยิงครับจุดโทษ
เอาละครับเป็นลูกที่ถือส่งนะครับ เรียบร้อยครับสกัดโอ้โห้สีแดงสกัดออกไปได้ครับเป็นที่น่ายินดีจริงๆ
โอ โดนสกัดออกครับผม
เอาละครับฝั่งสีฟ้าได้บอลออกมาได้ มาได้เปิดข้างอีกแล้วนะครับ โอ้โหสีแดงพุ่งออกมาต่อสีฟ้ายิงอัดเข้าไปคืนสีแดงทำยังไง สีแดงส่งออกมาหรือเปล่าโอ้โห
เอา
เอาละครับตอนนี้สีแดง เอาละครับสีแดงลุยเดี่ยวแล้วสีแดงยิงหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสุดยอดครับสีฟ้า สกัดบอลออกไม่ได้ครับ เอาแล้วเอาแล้วมีโอกาสอีกแล้วครับสีฟ้ายิงโอ้โห ไม่ออก มือประตูเอาออกได้ครับผม ประตูเซฟออกมาครับผม
เอาละครับฝั่งสีฟ้าได้เปิดข้างลูกนี้วัดใจ เอาละครับ
โอ้ย
สีฟ้าได้บอลอีกแล้วนะครับ
แต่เต็มมุมครับ เอ้ยสวยไปนิดเดียว
สีฟ้าเปิดต่อนะครับฝั่งสีแดงได้บอล
เอาผมสีฟ้ามีโอกาสอีกครั้งนึงครับ เอาแล้วเอาแล้ว
สีแดงกลับมาได้เหมือนเดิมสีแดงส่งหรือเปล่าสีแดงส่งขึ้นมาสีแดงส่งขึ้นมาอย่าไปทิ้งได้ก่อนโอเคโอเค ไม่มีการฟาวล์นะครับ สีฟ้าส่งให้สีแดง เอาละครับ ไปเบาๆแล้วครับเบาๆแล้วครับเล่นกันเลย มุมหรือเปล่าโอ้โหสีฟ้าได้บอลอีกแล้วสีฟ้าได้บอลอีกแล้ว
เอาแล้วครับสีฟ้ามีโอกาสอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ ยิงโอ้ยพลาดไปนิดเดียวครับผม
เอาละครับฝั่งสีแดงได้บอลโอ้โหสีฟ้ารับได้สีฟ้าแย่งได้มาแล้ว เอาละครับฝั่งสีฟ้าได้บอลฝั่งสีฟ้าได้บอลไม่หลุดนะครับไม่หลุดสีแดงไม่หลุดสีแดงสีแดงแย่งกลับมาได้โอ้สีฟ้ากลับคืนมาอีกแล้วสีฟ้ากลับคืนมาอีกแล้วสีฟ้าจะยิงหรือเปล่าโอ้สีแดงแย่งได้อีกทีสีแดงแย่งได้อีกทีอ้าวสีแดงส่งไหมสีแดงส่งไหมสีแดงสีแดงยังไงโอ้โหเสียดายนะครับเตะออกเอง เอาละครับ เป็นทางฝั่งสีแดงได้บอลอีกแล้วสีแดงสีแดงโดนแย่งไปได้สีแดงโดนแย่งโอ้โหโดนเข้าข้างหลังนะครับสีแดงโอ้โห
อ่ะ <laughs>
เอาละครับลูกนี้วัดใจโอ้โหติดสีฟ้าสีฟ้ายังไงสีแดงแย่งอีกแล้วสีฟ้าโอ้โหสีฟ้าหลุดมาโอ้โหเปิดว่างเปล่าครับขอบคุณสีฟ้าจริงๆ เอาสีแดงสีแดงเปิดบอลขึ้นมาสีแดงเปิดบอลขึ้นมาข้างหน้าข้างหน้าส่งให้เพื่อนหรือเปล่าส่งให้เพื่อนโอ้โหโดนปิดเอาติดแกงแล้วสีฟ้าโดน
เอายิง
สีฟ้า
โอ้โห
โอ้โหขอบคุณจริงๆที่เตะออกนะครับ
กันดีมาก เตะมุมแล้วครับสีฟ้า
เอาฝั่งสีฟ้าได้เปิดมุมนะครับดูลูกนี้ว่าจะได้หรือเปล่าไม่ได้นะครับ สีแดงได้บอลอีกแล้วสีแดงได้บอลอีกแล้วจะส่งให้เพื่อนหรือเปล่าส่งยาวนะครับ
เออหมดแรงครับหมดแรงมีโอกาสได้ยิงแต่ไม่ได้ยิงนะครับสีแดง
เป็นที่น่าเสียดายด้วย
เป็นน่าเสียดายแทนนะครับ
เอาละครับสีฟ้าได้บอล เลือกที่จะส่งให้กองหลัง ลูกนี้เปิดบึ้มไปไกลเปิดบึ้มไปไกล
เอาแล้วครับมีโอกาสอีกหนึ่งครั้งครับผม
ยิงหรือเปล่าเอาสีแดงแย่งได้สีแดงแย่งได้เอายังไงอยากชกกันโอ้โหสีแดงสีแดงได้แล้ว เอาละครับตอนนี้เป็นทางฝั่ง เอาละครับฝั่งสีฟ้าได้บอล สีแดงสกัดได้สีแดงสกัดได้เอาสีฟ้าได้หรือเปล่าไม่ได้สีแดงแย่งบอลได้สีแดงแย่งบอลได้
เอา
โอ้โหเสียดายจริงๆสีฟ้าได้บอลนะครับตอนนี้
โอ้ยพลาดไปนิดเดียวอีกแล้ว
แล้วเสียดายจริงๆ
พลาดไปอีกนิดเดียวครับผม
สีแดงเล่นบอลเร็วสีแดงเล่นบอลเร็วต้องส่งให้เพื่อนต้องส่งให้เพื่อนยิงหรือเปล่าหลุดแล้วสีแดงหลุดแล้ว
เฮ้ยไม่เข้าครับผมไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า เอาละครับสีฟ้ามีโอกาสอีกครั้งหนึ่ง โอ้ยติด นิดเดียวเองครับ เอายิง โอ้ยไม่มีโอกาสได้ยิง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอามา สีฟ้าสีฟ้าเร็วเร็วสีฟ้ายิงโอ้ไม่ทันครับผมไม่ทันไม่ทัน เฮ้ยกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาสีฟ้าชนะไป1ไป2-1นะครับพี่น้อง
ไปทางฝั่งสีฟ้านะครับ2-1
สีฟ้าชนะ 2-1 ครับ สุดยอดครับสุดยอด